เดินเดินแบบผ่านทางวัดอะ แบบวัดเป็นทางทางลัด
วัดไปแค่ทางผ่าน
เมื่อวานก็ทำบุญใหญ่มาแล้ว เมื่อวานเราไปงานบวชเพื่อนมาแล้ว
ถูกต้อง
ส่งท้ายอ่ะ
เละเลย ดูจากปริมาณที่คิดว่าน่าจะมีอะเละเลย
กูก็จะเลิกแล้ว
พักใหญ่ๆสักพัก
กินเบียร์อย่างเดียว
กูน่าจะเลิกสักพักใหญ่ๆเลย
ใหญ่
อ๋อขอโทษหลบหลบเขาหน่อย เขาด่าเราอยู่
เราไม่รู้ว่าเขาด่าอะไรอยู่
เขา มึงตะโกนกลับไปว่าหนีฟ้าเฟิง ว่ามึง มึงบ้าหรือเปล่า
แต่มันปี๊ดอะที่โดนโดนจี๊ดมากเลย
กูไม่จ่าย
ไม่จ่าย
สี่ร้อยมึงเอาไหมล่ะ
สี่ร้อยเลยเหรอ
ไม่สี่ร้อยก็สี่คนไง
ๆอะไรเนี่ย
อันนี้อยู่วัดอะไรครับโจ๊ก
ตอนนี้เราอยู่วัดอรุณนะครับวัดแรกครับสิบโมง
วัดอรุณนะครับ สิบโมงเริ่มวัดแรกนะครับ
ตอนนี้สิบโมงสี่สิบอยู่วันนี้ไปแล้วสี่สิบนาที
ฮะไม่
ตามแผนไงตามแผน
ไม่คือจริงๆเรามาเร็วแต่ว่ามารอโจ๊กประมาณยี่สิบสามสิบนาทีใช่ไหม
ยี่สิบนาทีไม่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
หลับไม่ตื่นเลยนะ
เฮ้ย เดินชนต้นไม้เมื่อกี้
เราชนต้นไม้เมื่อกี้
โอเคสองช็อตละ
คนเดียว
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตาม
จองนี่อ่ะ
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
โกหกปะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวตามจริง จริง
เหมือนเหมือนแบงค์
อยู่อยู่ในวัดไม่พูดโกหกอยู่ในวัด
ตาม
ตามคือ
เออไป
อ่ะได้ลงมามา
แต่โชว์ก่อนโชว์ก่อน
กูไม่พูดอะไรทั้งนั้น
ไปก่อนได้ปะไปก่อนเดี๋ยวตามไหม
ไม่ได้ไม่ได้ พี่ลงก่อน พี่เชื่อใจผมแค่ไหนอ่ะพี่ลงไปเลย
ไม่เชื่อใจสักคน
เร็วเร็ว
อ่ะไปไปไป เอากระเป๋ามากระเป๋ามา
ไอ้ตามมาสิ
ไม่มาถึงเอากระเป๋าไว้ก่อนไง
ก็เดี๋ยวกระเป๋าตามไปให้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวตามเดี๋ยวตามเรา
ให้ให้ไอ้โจ๊กเอากระเป๋าแบงค์ไป
มามาเอาเอาแก้วมาแก้วมา
มันสองคนพร้อมกันได้
ไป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 
ไปยังไงพี่จะไปยังไงเอาไปยังไง
รอดไป
อนาจารมากไอ้แบงค์
เอาไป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 
วันที่มาพูดอะไรกัน
เออนี่อ่ะเนี่ยรอดพระแท่นน้อยวัดใหม่เนี่ย
หายแน่เหี้ยรถกูแบบ
เอาจริงเอาไปไป
ไม่เคยเหรอ
อ่า
ตามนะข้างหลังตามนะ
ตามตามทุกคน
ไปเป็นคู่ไหม
เฮ้ยมันเร็วจัง
โอ้ยแบงค์
ไปเร็วเต๋
ไอ้แบงค์
มาลงท้าย I don't speak Thai แล้วเดินมาเก็บของก่อน เขาติดต่อบัมลูกสาวเขาบอก
ได้เหรอ
เสร็จจะบัมอีกแล้ว
เอา
ก็มีช่องแอร์
จริงเหรอ ก็เฮีย
เฮ้ย มีช่องแอร์ได้ไงอ่ะ
พระพุทธเจ้าเป็นหัวแถวเลย
ช่วงที่แบบว่านอนแล้วเล่นเกม
เงยบอกว่าได้หมดเลย
นอนแปดชั่วโมง
ตอนเย็น
เล่นเกม
จริงเหรอทำไมนี่ไม่เห็นทำอะไรเลยทำไมแต่ตอน
มันกรรมพันธุ์ไหม
แต่เริ่มสั้นตอนประมาณปสอง
ตอนนี้เพิ่งอ่านแล้วมาเขียน
เป็นไปได้
ไม่เราไปเขียนอะไรมมัธยมต้นเราปะ
ชัดเจนจุดเริ่มต้นมันคือเรามาเขียนจบลงเลยนิยายเกม
นี่กว่านิยายเกมที่บ้านไม่อ่านในที่สาธารณะ ไม่ไม่กว่าในที่สาธารณะ กว่าบนรถไฟฟ้านะเว้ยกูฟังทุกปีเซนอะหยิบหนังสือไม่ออกมาตั้งนิยายเกย์อะ
บนรถไฟฟ้าถ้ามันมีคนมาสนใจว่าอ่านอะไรมันเริ่มสนใจด้วยคนที่มันมาอ่านแล้ว
กูกูสนใจมาก กูสนใจกูว่างไม่มีอะไรทำ
กูชอบเห็นเด็กเตรียมท่องศัพท์ตอนอยู่บนรถไฟฟ้า
ความจริงแล้วเรา
แบบนั่งท่องศัพท์
ความจริงเราขยัน
เด็กเตรียมทำไมวะ
ไม่ก็แบบมันเห็นอะแบบเขาดูอินกับการสอบ
อ๋อกูเคยทำแบบช่วงสอบกับแคมป์สังคม
เออแคมป์อะ
นั่งท่องภาษาทุกอย่าง ก่อนสอบแบบ
น่ารักไหมน่ารักไหมน่ารักไหม
น่ารักมากอะ
ไม่ทำไมกูกินกาแฟแล้ว arrhythmia ใจสั่น
กินขึ้นได้
เออเดี๋ยวรอพี่หนึ่งสักพักแอนโทไกซีเมีย
สามไฮโปไก่อะเมื่อวาน
โตอะไรเนี่ย
สามแบบเวียนหัวเลยน่ากลัวมาก
มองเห็นใน story
ใช่สามบอกว่าเกือบนึกว่าหินปูนไม่เท่ากัน คนไทยส่งบุญบั้งไฟขึ้นไปบนอวกาศคนแรกนะ
ยังไงน่าจะดูนะเอาเงินมา เอาเงินมันเป็นรอง
เออใช่เพราะว่ากูเป็นรองฝั่ง ฝั่งไอจีเท่าไหร่แล้วครับพี่ชาย
ตอนนี้เราอยู่วัดที่ห้าแล้วนะครับ จริงๆ
วันที่ห้าเหรอ เฮ้ยเร็วมาก
ใช่
แต่ตอนนี้กี่โมง
จริงๆตามกำหนดการตอนนี้เราควรจะวัดที่เก้าแล้ว
ตามกำหนดการ
สี่โมง
สี่โมงแล้วอยู่วัดที่ห้าเราเริ่มตอนสิบโมงกว่า
อยากเข้า
ทำไมสายแว่นเราดูดีจังเลย
เดี๋ยวมันก็เจอ
ฟ้าบอกกลับไปดำแน่เลย
อุ้ยมันโดนด่า
มึงเอาแปรงให้มันผ่านสถาน
อันนี้ดำ อะระหังสัมมาพุทธาภคโว
อืมนะเมื่อวานไปงานบวชเพื่อนมึงเอาอะไรกลับมาเนี่ย
ไหนอะ แบตหมด
อีกอย่าง
แบตหมด
ได้ค่ะ
แดก
กลับมาแล้ว
มีเพราะแบบ
ชาร์จโกโปรอะ
มันต้องกราบทุกส่วนจริงเหรอ
เมื่อกี้ไม่มีใครขอ power bank กูขอก็ได้กูขอก็ได้
มีมี
ใช้ท้ายไป
ไม่ทำอะไร เราโดนตามมาประมาณสามสี่โต๊ะแล้วตอนเนี้ย
จองมุมมีก็จองหกคนเว้ย กูขอนั่งข้างคนขับนะ ไอ้ตรงที่เตะมันตบข้างหลังหนูแล้วบอกว่าตรงนี้นั่งได้อีกคนนะ
นั่งได้สามคน พอดี
พนมมือ
เราไปนั่งที่นั่งพัก
ไหนลองกราบแบบ
แบบนี้กัน สักสักสักวัน
อืม
อันนี้กราบใคร
พัดลม ดูโอ้
แบบนี้
เอาเลยแบงค์
มาเลยรอคนเปิด
แบงค์เอาหน่อย
เปิดไปแล้ว
มึงเปิดทุกคนตามเลยเว้ย
เออแบงค์เปิดตามไปอ่ะ
คนตามเยอะนะเปิดเลยนำเชียร์วันไหนคนน้อยแต่กูทำเลยอัสดา
เออ
ปาก
พูดแล้วนะเว้ย ขอบคุณครับ
วันละครั้งตอนตีสอง
เอาดิแกไปฉันไปอ่ะ
คน กัน
วัดระฆังตีสอง
วันละครั้งตีสอง
จัดไปค่ะ
วัดระฆังอีกแล้วเหรอ
เราเราไปวันละครั้งน่าจะปล่อยกับคนที่เขาทำบุญ
แล้วเราเคยเอ้ยอย่าหลอกกูยังไม่เคยสวดมนต์
ไม่มีใครมารับบาปบุญหรอก
เอ้ยคิวดิ
เหลือสองสามเดือนโลก เหรอ
เคยไป
เขาคงคิดอย่างนั้นตอนแรก
ตอนนั้นแบบ
ตอนนี้กี่โมงละ
เรียบร้อยมากเลยเป็นไปได้ไงวะ
กี่โมงแล้ว
กี่โมงแล้ว
สี่โมงสามสิบห้าตามแผน
อยู่ วัดเท่าไหร่วัดเท่าไหร่
ตอนนี้ เราอยู่บรรทัดทองแล้ว
ตอนนี้วัดที่หก
วัดที่หกเอ้ยได้อยู่
ใช่ได้
กำลังพอดีเลย
เราจะไปดูว่าสุดท้ายตอนแบบไฟมันสวยๆเลยนะ
ใช่ใช่
คือเราต้องไปกี่โมง
ถึงจุดสุดยอดที่วันสุดท้าย
ตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้น
พูดเล่น
ต้องไปดูตอน sun sunset อะแล้วแบบแสงมันจะตก
ถูกถูกถูก
Before sunset
กำลังจะแล้วนะ
เคยดูปะหนัง Daddy Issue ป่ะ Before Sunset อะ
ไม่ Before sunset
เราไปต่อเลยไหม วัดที่เจ็ดวัดที่เจ็ดแล้ว
อืม
เย้ถ้าคนดูแล้ว
ไปกันต่อ
หนังที่มึงแนะนำกูให้กูเป็ดติดอะ
ไม่แน่อาจจะกว่าจะมีก็ได้
ไม่แต่ง
เขาบอก
ได้ไปวัดตอนพระอาทิตย์ตกแล้ว
เอารูปคนเยอะๆไว้ตรงกลางไป
อันบนมันมันดูมืดๆปะหรือว่ามัน
มันสว่างได้มากสุดแค่นี้พี่ชาย แค่ทุกคนแบบ
ต้องไปถามคน
ออกมีนมาเปิดให้ได้เปล่า
แต่ว่าสุดท้ายจะเปิดเนี่ยพี่ชาย
เปิดเขาเปิดถึงสองทุ่มมาสุดท้าย
อ่ะมันก็ไปเลยมาออก
อันนี้วันที่ว่านะ
วันที่
ออกแล้วอันนี้หก
แล้วถ่ายรูปกับเขา
เฮ้ยตรงนี้คือ
เดี๋ยวถ่ายไปต่อ
เหนื่อยเต่า
แบงค์สดอ่ะ ไม่แบงค์ ก็ขอโทษแล้วกันที่สด
อ๋อจริงๆเขาสูบน้ำ
ตอนแรกกูก็จ็อกพอกูเดินปุ๊บไอ้เหี้ยแม่งแดกใส่กูเลย
แสงดีนะ
ใจเย็นๆน้อง
เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยมึงทำอะไรวะ
โกงแล้วเหรอ
โกงแล้วนะ
น่าจะมีไหม
โคตรแย่อย่าไม่ดีไม่ดีไอ้หนู
แต่ว่าแบบบางทีมันตกมาไงเพราะว่ามันสูง
มันจะเป็น
พอมัน
พิธีอะไรสักอย่าง
ใช่ แต่พอมันเริ่มตายบ่อยเขาก็ยกเลิก สรุปเป็น subarachnoid หรือ subdural
ไม่อยากเดินข้ามเดินข้ามถนน
เอ้ยแต่กูต้องมาสอนน้องเรื่องนี้ด้วยว่ะ
อันไหนเป็นรูป lens shape
สับ
sub
ดูโล
subdural เอ้ย sub เออใช่ ถ้า subarachnoid จะเป็นเลเอ้ยจะเป็น star เออใช่
ขออะไรมาลาเล่ได้บอกว่า อ้าว
ใช่ ลาเล่น
แต่หน้าเหวอจัดเลยเมื่อกี้ ตกใจ
เราดูมาเยอะ
เดี๋ยวเราจะไปต่อค่าตุกๆกันนะ
ไปตอกเหรอ
วันนี้เราอยู่ถึงห้านาทีไหมวะ
ผู้ชายไปให้หน่อย
รถภูเขาทองเท่าไหร่ครับ
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์มันหยุดหายใจมึงปั๊มหายใจ
เด็กเด็กเตรียมอุดมเคยมีคนตกตุกๆนะแล้วโดนรถทับขาต่อ
ให้มึงจับเตะไว้เลยยังไงก็ส่งไปเลย
เลทมานิดนึงแต่ว่าเราก็ยังเก้าวัดอย่า
เขาไม่รู้แฟนเรา
ว่าเดี๋ยว
จะเป็นจำนวนเงินที่ไม่มาก
อายฝรั่ง
อะไรนะ
เฮ้ยจำได้ว่า
สีหน้าเรา
เดี๋ยวก็ล้มมาฟ้า
ทางที่เขาไว้ลงอย่างเดียว
ยี่สิบสามคืออะไร
ดีว่าถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องเอา จะดีขึ้นกว่าก่อนปัญหาที่ค้างคาในสถานการณ์เรียบร้อยมีชัยชนะเหนือขึ้นค่ะ การเงินสภาพคล่องช่วงที่และยังเป็นช่วง ที่คุณมีเสน่ห์เอามากๆทำให้คนอื่นสนใจตัวคุณ การงานได้งานใหม่จะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นแต่เป็นการ
งานใหม่คืออะไร
<laughs> ไปในทางที่ดีจะมีความก้าวหน้าโรคภัยที่เจ็บป่วยจะหายดี
ดีว่ะ
โรคขี้เรื้อนจะหายไป
เสลอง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 
หยิบเลยได้ไหมขี้เกียจขยับ
ไม่ได้ เดี๋ยวไม่ศักดิ์สิทธิ์
ตาอยู่ใกล้ๆมองอยู่นี้ก็เห็น
บาปหนาได้สองอัน
ฮะ
เราได้
ยอมรับความจริง
ยอมรับความจริงไหม
เอาใหม่
แม่งบอกให้กู
ความรักจะไม่เปลี่ยนแปลง
just accept it and move on
เอาชนะใจความรักได้
ฮะคือมึงมีรักเก่าที่ไหน
ถ่ายกันถ่ายกันอะทุกคนอะเอามาไว้แบบ
รอโจ๊กก่อน
ไอ้เหี้ยเขาบอกว่า it's a good chance on investment or gamble
สิบสี่
เฮ้ย เอาเลย
คิดดินไปเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบสาม
แบงค์อ่ะ
สิบสี่อ่ะ
อ่ะไม่
สถานภาพต่างๆจะเริ่มมั่นคง เฮ้ย
แม่งเอาไหมสักอัน
เฮ้ยหักหลังจากคนเราไอ้โจ๊กจะหักหลังจากคนเล่าข้าง
ฮะ
โดนหักหลังจากคนรอบข้าง
ใครล่ะ
รอรอบิดงานรอรอนัดสักรอบหนึ่งแล้วบิดเลย
หักหลัง หักหลัง
อ๋ออันนั้นไงล้างจาน
บิดรอบไหนดี
ตึงเครียด
โอ้โห เปิดมาสองบรรทัดแรกอยากวางเลย
มีอุปสรรคหรือปัญหาเข้ามาก
แย้งไม่สูสำหรับพิษความ
เอาคืนไป
คือจำเป็นต้องสถานที่หาทางออกไป
บาดหมางพัดผ้าอีกด้วยหยุดพักระงับไม่ดำเนินงาน
ทุกคนที่อยู่คนเดียว เห็นไหม เราให้
มันคือใบแห่งความชิบหายเลย
อ่าโยนกับพี่เบล
แบงค์เราให้เพื่อนไปจองโต๊ะได้ไหมอ่ะ คุณจะโดนบิดปะ
มึงโดนบิดทำทวง
โดนหักหลังจากคนรอบข้างถูกปล่อยให้อยู่คนเดียวสิบเก้าสิบเก้า สิบเก้ากูไปคิว
ถ่ายไหมถ่ายถ่ายด้วยกันไหม
แต่วันนี้กินของหวานเยอะแล้วอะ
แล้ว
มึงสองร้านแล้วนะเว้ย
ไปกิน high protein diet ดีกว่า
เราจะ ทำลายสถิติไหม
เออ high protein diet
ไม่แต่ว่าตอนกลางวันเรา high protein เยอะมาก
เฮ้ยรสดีเด็ดอิซากายะ
เออ
มันบุฟเฟ่ด้วยปะ
ใช่ แต่กูไม่กินนะบุฟเฟ่ต์
เอา
คืออะไรกูกินไม่คุ้ม
แต่เสียงเพลงมันดังอ่ะ มันจะคุยกันไม่ค่อยได้
ก็ใช่
เราอาจจะไม่ต้องคุยอะไรกัน
อ๋อ
มีหัวไอ้โจอาจจะถึงจะคนเดียว ไม่ใช่หัวข้างบน
ขนาดนั้นปะ
ไอ้จอหัว โอ้โห
ต้องจริงไม่ต้องระวังหัวไว้ ไม่ชนหรอก <laughs> ไม่ชนจริง เจ๋ระวังหัวนะ ไม่ชนว่ะ
ลองคำนวณไหมว่ามันต้องสูงเท่าไหร่ถึงจะ
ฟ้าไม่แน่ต้องระวัง
อ๋อเดี๋ยวหัวโผล่ คำนวณแล้ว
อันนี้วัดระฆังเวอร์ชันสอง